ครับผมสวัสดีครับผมหนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้วครับผมก็คือรีวิวข้าวของสินค้าต่างๆที่ซื้อจาก Lazada นะครับก็แล้วแต่ว่าซื้ออะไรมาน่าสนใจก็จะเอามารีวิวให้กันได้ดูนะครับผม พอดีว่า ผมสั่งไอ้นี่มานะครับสั่งมาพักหนึ่งแล้วนี่ยังไม่มีเวลาแกะเลยวันนี้ต้องแกะแล้ว ก็สั่งมาเนี่ยอันนี้ก็ส่งมาจาก นาว่านครพนม ส่งมากรุงเทพ3 วันกับ7 ชั่วโมงก็โอเค คือผม เมื่อก่อนผมเล่นพิณนะครับ10 กว่าปีที่แล้วนานละ คือเล่นเล่นนะครับเพื่อนเล่นมันแล้วบางทีก็เอาไปเปิดหมวกกันก็มีแล้วก็ ตอนหลังเพื่อนๆก็แยกย้ายกันก็เลยไม่ได้เล่น ผมก็พิณไปทิ้งที่ต่างจังหวัดผมมีพิณอยู่ต่างจังหวัด 4-5 ตัวมั้งพิณโปร่งประมาณ 3-4 ตัวมั้งแล้วก็พิณไฟฟ้าตัวหนึ่ง อันนี้เกิดอยากเล่นอีก ถ้าต้องกลับไปเอาที่ต่างจังหวัดเราต้องไปค้นรื้อห้องซื้อห้องเก็บของที่แบบเดินเข้าไปข้างในยากมากเลย ก็เลย ซื้อใหม่ดีกว่า แล้วเอาแบบดีกว่าเดิมแล้วกัน คือของเดิมมันเป็นพิณโปร่งก็โปร่งไฟฟ้าก็ไฟฟ้า สั่งเป็นพิณโปร่งไฟฟ้าไปเลยดีกว่าไหม โอ้โหเขาห่อมาแน่นหนาดีครับชอบ ร้านนี้ผมประทับใจตั้งแต่ยังไม่เปิดของอย่างหนึ่งว่าอะไรรู้ไหมผมยังไม่แกะของก็เลยมา 3-4 วันแล้ว เขาส่งข้อความมาถามผมว่าได้รับสินค้าหรือยังครับไม่เคยมีร้านไหนใน Lazada ห่วงว่าผมจะได้รับของหรือเปล่า มีร้านนี้แหละครับ นี่มันเป็น พิณโปร่งไฟฟ้านะครับขนาดเล็กโอเคกระทัดรัดดี ห่อมาอย่างดีนะครับ เดี๋ยวมาเช็คเสียงตอนที่ความเป็นโปร่งก่อน แถมมาด้วยแจ็คนะครับแจ็ค แหม่มคิงไม่เกี่ยว อันนี้ คู่มือ99อ๋อมีโน้ตนิดหน่อยแล้วก็ การ โน้ต ตำแหน่งโน้ตบนเครื่องดนตรีอีสานแล้วก็มีลายเพลงอีสานให้ ลายล้านช้างนะครับ คนนี้คน เรียก ปีศาจ สี่ท่านห่อมาดีมากโอเคครับขอบคุณ ประการแรกนี่ผมว่าเขาไม่ได้จูนมาแหงเลยผมต้องเช็คเสียงก่อน สิ่งหนึ่งที่ผมเกลียดมากในพิณที่ขายกันในภาคอีสานก็คือการใส่หัวนาคเข้ามา เพราะจริงๆแล้วเนี่ย โบราณดั้งเดิมมันไม่มีหัวนาคนะครับอันนี้คือสายสะพายโอ้มีสายสะพายมาให้เจ๋ง มีปิ๊กไหม ไม่มีผมต้องหาเองสินะ ผมมีคลังปิ๊กอยู่แถวนี้ เอาไปไว้ไหนวะ เวลาจะใช้เนี่ย ก็มักจะหาไม่เจอ เวลาไม่ใช้ก็จะมีเป็นโหลโหล โอเค ปิก ผมว่าใน โฆษณาเขาบอกว่าเขาจะแถมปิกมาให้เพราะฉะนั้นต้องซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในนี้ อ๋อนี่ไงครับโอเคผมไม่ต้องใช้ละเพราะเราเวลาดีดพิณอีสานนะครับ ยิ่งบางเสียงยิ่งหวานหวานนุ่มๆนะไอ้เวลาไอ้แข็งๆเนี่ยหนาๆเนี่ยเสียงจะแข็งไม่น่าฟังผมใช้แบบนี้ดีดดีกว่า โอเคครับ เราจะมาดูกันนะครับผม มันเป็นพิณแบบเล็กนะครับ เอาพูดถึงตอนแรกบ่นเรื่องไอ้นี่ก่อน ไอ้นี่มันไม่ใช่สัญลักษณ์ความเป็นพิณนะครับ คือมันเป็น signature ของอาจารย์ทองใสทับถนน แกเป็นหมอพิณ แนวหน้านะครับผมของภาคอีสาน ของประเทศไทยเลยแล้วกันของโลกเลยของจักรวาลแล้วกันเพราะในจักรวาลนี้ไม่มีใครที่เล่นแบบ ไอ้เครื่องดนตรีแบบนี้ ในเทียบเท่า ในยุคนั้นๆแกก็เลย เล่นในวงดนตรีเพชรพิณทองแกเอาไอ้นี่มาติด มันเป็น signature ของแกแล้วแกดังคนเลยเลียนแบบแล้วกลายเป็นว่าทุกวันนี้จะทำพิณต้องใส่หัวนาคไหมเกะกะมันน่ารำคาญน่ารำคาญมากเพราะอะไรมันเก็บยากครับใส่ซองใส่อะไรใส่ซองใส่ถุงไปกระเป๋าไปก็แทงขาด ผมเกลียดมากเลยเกลียดมากๆเลย แต่มัน ช่างพิณรุ่นใหม่เนี่ยหลายๆที่ก็จะทำแบบถอดหัวได้ อันนี้ใครไม่ชอบก็ยังจริงๆมันไม่ได้เรียกพิณนะพิณนี่เป็นกระแสที่วงดนตรีเพชรพิณทองสร้างขึ้น เดิมทีทั่วภาคอีสานเรียกไม่เหมือนกันเลยอันนี้แถวบ้านผมเนี่ยสมัยก่อนนี่เรียกซึงสมัยผมเด็กๆนี่ก็ได้ยินเขาเรียกซึง อาจารย์เปื้องฉายรัศมีศิลปินแห่งชาติที่อยู่แถวบ้านที่อยู่แถวอยู่จังหวัดเดียวกันกับผมเนี่ยผมไปบ้านแก แกก็ยังเรียกซึงคนรุ่นเก่าเรียกซึง คนมาเรียกพิณตามวงดนตรีเพชรพิณทอง ถ้าเป็นอีสานไอ้ภาคอีสานแถวทางตะวันตกเฉียงเหนือจะเรียกเต็งเต็งนะ ทางใกล้ๆโขงเรียกขยับปี ถ้าเป็น แถว อุบล อำนาจเจริญยโสธรอะไรพวกเนี้ยจะเรียกว่าซุงแต่จะมีแค่สองสายแล้ววิธีเล่นก็จะต่างกัน แต่ก็คือทุกวันนี้ไอ้ซุงซึงเต็งขยับปีอะไรพวกนี้ถูกคนรุ่นใหม่เนี่ยเรียกว่าพิณกันหมดชื่อเก่าๆไม่เรียกกันแล้วซึ่งผมว่าน่าเสียดายเมื่อก่อนมันจะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ไหนเวลาคุณเอ่ยชื่ออะไรออกมา เดี๋ยวผมเช็คว่าเขาตั้งสายไหมเปล่า ผมไม่ใส่ tuner แล้วผมปรับเสียงให้ใกล้เคียงเอาเองแล้วกัน หรือว่าผมจะตั้งใส่ tuner ที่โอเคเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง ตั้ง โอเคครับผมจูนสายแค่คร่าวๆนะครับผมไม่ได้เป๊ะอะไรมากเพราะเดี๋ยวเสียเวลา ก็คือ อธิบายโครงสร้างก่อนผมว่าไม้เหมือน ไม้ขนุนเอ้ย โปร่งดีนะครับเสียงโอเคกังวานดี พอ ใช้ได้ผมว่า ตัวนี้นะครับผมเป็นพิณขนาดเล็กคอมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เฟรตก็เพียงพอที่จะเล่น ลายต่างๆได้นะครับผม ไอตัวนี้ก็เป็นที่ห้อยสายซึ่งถ้าไม่ชอบเราสามารถไปซื้อหมุดกีตาร์มาเปลี่ยนได้นะครับหัวท้าย เดี๋ยวผมหามาเปลี่ยนเอา อันนี้ปิกอัพกีตาร์จะอยากจะรู้ก็ต้องลอง test กับเครื่องไฟฟ้าอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เราต้องลอง test เสียงที่เป็นโปร่งก่อน ไม่ได้เล่นเป็น10 ปียังเล่นได้หรือเปล่าไม่รู้ จำไม่ได้ละ เมื่อก่อนคือผมจะแกะเป็นทางคอร์ดไว้แล้วก็คือใช้เล่นเพลง ใช้เล่นลายอีสานด้วยเพลงสากลด้วยเพลงอะไรประมาณนี้ด้วย คงต้องรื้อฟื้นแต่ว่าผมว่าเสียง โอเคเสียงรับได้ทีนี้เราต้องมาดูว่าไอ้ปิกอัพเนี่ยไอ้เสียง อะไรครับ เสียงที่เป็นกีตาร์ไฟฟ้านี่มัน work ไหม ผมก็จะมีสายนะครับลอง test เสียบกับไอ้เครื่องแอมเน่าๆเก่าๆของผมที่ไม่ได้ใช้มาเป็น10 ปีอุตส่าห์ไปงัดออกมาจากมุมห้องโอเค เปิดดิ ลงไปทางไหนโทนไม่ค่อยว่ากัน อย่า บอกว่าแอมผมเน่าแล้วนะ โอ้โห ไม่เปิดมาเป็น10 ปีสงสัยเน่าแล้ว หรือว่าไอ้ตรงนี้ เราไม่สามารถเทสได้ เห็นไหมครับวอลลุ่มตรงนี้ โอเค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  ต้องวอร์มนานขนาดนั้นเลย โอ้โหพระเจ้า เสียงจะกวนชาวบ้านไหมเนี่ย work ไหม ดูสาย โอเค แอมผมก็ห่ำมากเสียงกวนมาก เลยไม่แน่ใจว่า พอดีมันเก่ามันเน่ามาก โอเคปรับตัวนี้ลง เอาเสียงแหลมลง เอาเบสขึ้น โอเคได้ เฮ้ยเดี๋ยวเพลินติดคือมารีวิวครับ โอเคปิดเสียง ไม่ได้เล่นนานนะจริงๆก็ ยังพอจำลายบางลายได้แต่ว่าลืมไปเยอะแล้วก็ เอามารื้อฟื้น เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบนะมันโอเคผมว่ามันโอเค ก็ สะพานเนี่ย <coughs> สะพานเป็นสะพานไม้ หย่องไม้นะครับผม ก็โดย ธรรมชาติก็สวยสวยนะ แต่ว่า ดูเหมือนผมจะมี อะไรนะ ไปไหนแล้ววะ ผมมีหย่องที่เป็นหย่องของกีตาร์ไฟฟ้า ก็อาจจะมาเปลี่ยนได้คือถ้าใครไม่ชอบนะดูมันดูธรรมดาไปไม่ใช่เอาหย่องกีตาร์ไฟฟ้ามาเปลี่ยน สะพานมาใส่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเขาทำพื้นที่ไว้พอยึดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในเป็นยังไงแต่มันเป็นโปร่งไฟฟ้า ถ้ามีแค่ตรงนี้ก็อาจจะยึดอะไรได้ไม่มาก แต่ถ้าล้ำออกมาแถวนี้ได้ ดูเหมือนมันจะโปร่งนะ มันจะโปร่งตรงนี้ถ้ามีล้ำออกมาแถว ถ้ามันมีพื้นที่ให้ยึดตรงนี้ก็วางเป็นหย่องของ กีตาร์ไฟฟ้าใส่ลงไป ผมมีนะแต่พอดีละก็ ไม่ได้ อยู่แถวนี้แหละแต่ว่าพอไม่ได้ใช้ก็วางไว้เลยเปิดนี่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน คิดว่านะ โดยรวมโอเคนะผมว่าผมพอใจนะ โดยรวมพอใจ สิ่งที่รำคาญตรงนี้ก็คือยังต้องรำคาญกันต่อไป เป็นขนาดเล็กพกพาง่ายนะครับ เท่าใกล้ น่าจะเป็นพิณตัวที่เล็กที่สุดเท่าที่ผมมีแล้วกัน แต่ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นทรงหยดน้ำ พิณที่ผมเกลียดที่สุดคือทรงใบไม้เพราะอะไรรู้ไหมครับมันจะก้นแหลมๆมันเนี่ยแล้วเวลาใส่ถุงใส่อะไรเนี่ยใช้ไปนานๆไอ้ก้นแหลมๆมันจะแทงถุงทะลุขาด ทำถุงขาดทำเสียของไอ้ ทรงใบไม้ก้นแหลมตรงนี้แล้วก็ไอ้หัวหนาคหัวบอบออะไรตรงนี้แล้วแต่ก็จะมาใส่กันเนี่ยไอ้นี่ก็จะทำให้มันขาด แต่ก็โอเคผมว่าเดี๋ยวปิดอันนี้กัน โดยส่วนตัวก็พอใจในระดับหนึ่งนะครับก็คิดว่า สมราคาเพราะอะไรรู้ไหมครับ สมัยก่อนเนี่ยผมซื้อพิณตัวหนึ่งเนี่ยตัว 300-400 นานละชาติหนึ่งแล้วเนี่ย ต่อมามันตัวประมาณ 700-800 มันขึ้นมาผมก็ไม่แน่ใจ พิณตัวไฟฟ้ามันก็จะตัวขึ้นเป็นพันขึ้นใช่ ผมก็ เนี่ยตัวเป็นพันขึ้น แต่โปร่งไฟฟ้าจะตกแพงเลย แต่นี้มันตัวเล็ก ได้ในราคานี้ผมถือว่าโอเคหนึ่งได้ พิณโปร่งด้วย ได้พิณไฟฟ้าด้วย ถ้าเกิดนึกสนุกอยากออกไปเล่นเปิดหมวกที่ไหนก็ไปได้แต่ว่าสมัยนี้จะไปเปิดหมวกต้องไปขอทางการก่อนไม่เหมือนยุคเมื่อก่อนอยากเล่นก็เล่นได้เลย โอเคครับผมคือหนึ่งรูปลักษณ์ดีไซน์ก็ธรรมดาครับแต่ว่าประทับใจตรง ชอบตรงมันเป็นทรงหยดน้ำนะครับผม รำคาญหัวนาคนะครับรำคาญมากเลยครับรำคาญในพวกที่ อีกหลายคนที่แบบว่าเวลาผมมีพิณแล้วผมตัดหัวนาคออก คนเห็นบอกโอ้นี่มันไม่พิณมันไม่มีหัวนาค คุณไปเอาค่านิยมแบบนี้มาจากไหน <laughs> คือสมัยก่อนมันไม่มีนะครับมันเป็น signature ของอาจารย์ทองใส ซึ่งบางคนก็ทำตามบางคนก็ไม่ทำ ผมว่าวัตถุดิบก็ไม้ขนุนธรรมดาเนี่ยดูแล้ว ก็น่าจะแข็งแรงคงทนทานระดับหนึ่งน่าจะอยู่ได้หลายปีเหมือนกันดูเขาทำไอ้เนี่ยครับผมทำไหลทำบาร์มาให้ปกติเนี่ย พินบางเจ้านะครับผมต้องไปให้ช่างทำเพิ่มเติมตรงนี้ทำ ไหลตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มาใส่เป็ดเนี่ยเพราะบางเจ้านี่มันคอขนุนมาดุ้นๆเลยแล้วก็ บาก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 แล้วใส่เป็ดเอา เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าโอเคเลยสำหรับเจ้าเนี่ย โอเค อยากจะให้5ดาวนะก็ยังติดหลายอย่างอยู่นะ คงต้อง4ดาวแหละ คือแต่ประทับใจเจ้าของร้านมากเลยนะเขา ไอ inbox มาถามได้รับสินค้ายังครับได้รับแล้วครับแต่ยังไม่มีเวลาแกะ โอเคครับไหนๆก็ไหนๆแล้วผมว่านะ ไหนๆก็ประทับใจร้านนี้แล้วก็ ไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้เลยบอกร้านเขาแล้วมันจะชื่อซิก เดี๋ยวนะ ไม่รู้อ่านยังไงซิโก้ซิโก้ SIXG แล้วก็ G ใหญ่ O นะ O ใหญ่นะ ซิโก้ซิโก้อะไรของเขาเนี่ยลองหาดูนะครับใครสนใจใน Lazada ผมว่านี่เป็นพิณไฟฟ้าที่ราคาถูกที่สุดแล้วใน Lazada นี่มันโปร่งไฟฟ้าด้วยนะ ที่ผมสั่งเจ้านี้ก็คือผมสั่งของถูกๆมาแค่พอใช้งานก่อนอยากได้ดีๆเราก็แบบเลือกรุ่นดีๆเอาทีหลังตอนนี้คือไม่ได้เล่นพิณนานแค่อยากจับ ก็ถือว่าพอใจนะครับผมให้4ดาวแล้วกัน4ดาว ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมที่เสียสละเวลาดูคลิปบ้าๆบอๆอะไรอย่างนี้เดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ